สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือลับคมข่าวกับผมปวัน สิริอิสสระนันท์นะครับและทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวครับ
ผลวิจัยอัตราการท้องไม่พร้อมในวัยรุ่นเพิ่มสูงขึ้นเป็นเพราะการศึกษาไม่พร้อมหรือเพราะสังคมกดทับ
ไม่อะค่ะ คือแบบ สงสารเด็กอะทำเขาเกิดขึ้นมาแล้วเอาออกทำไม
แสดงว่าไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ก็ไม่เห็นด้วยอะ
โดยปกติแล้วคนเราเนี่ยมันมีทางเลือกเสมอดังนั้นเราหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นครู ก็ต้องให้ข้อมูลที่รอบด้านกับเขาว่าเขาทำแล้วมันมีผลดีอะไรทำแล้วเขามีผลเสียอะไร แล้วก็สุดท้ายการตัดสินใจก็คือเขาต้องเป็นคนตัดสินใจเอง เราทำได้เพียงให้คำแนะนำว่าถ้าเขาต้องการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเขาควรจะไปทำที่ไหน มีหน่วยงานไหนบ้างที่เขาจะสามารถปรึกษาได้
ถามว่าดีไหมผมว่าขึ้นว่าการทำแท้งก็ไม่เหมาะแล้วพี่มันเป็นเหมือนกับว่าการตัดชีวิตคนคนหนึ่งไปแล้วตอนเราทำเราก็ทำขึ้นมาเองแต่พอผลสุดท้ายเราไม่ยอมรับเขา มันก็ไม่ใช่อะพี่
แล้วแต่ความพร้อมของเด็ก ว่าหนึ่งในสภาพครอบครัวโรงเรียนเขาเป็นยังไงแล้วตัวเด็กด้วยเราไม่ได้ไปตัดสินใจแทนเขาแต่ถ้าเขาพร้อมที่จะทำแท้ง ก็มันอยู่ที่การตัดสินใจของเขา
ทางเลือกของผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่พร้อมเป็นอย่างไรควรมีสิทธิ์เข้าถึงการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยหรือไม่หรือจะปล่อยให้ปัญหาคงอยู่ต่อไปพร้อมการทำแท้งเถื่อนและอันตรายต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับลับคมข่าวคืนนี้นะฮะคุยกันเรื่องละเอียดอ่อนในสังคมไทยสักนิดหนึ่งนะฮะนั่นคือเรื่องของเพศนะครับแล้วก็การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับที่ปัจจุบันนี้นะครับก็เริ่มที่จะพูดคุยอย่างกว้างขวางมากกว่าในอดีตแต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าเรามีการเปิดกว้างในเรื่องของเพศศึกษารวมไปถึงการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นรวมไปถึงยาวไปถึงการยุติการตั้งครรภ์หรือว่าการทำแท้งเนี่ยเปิดกว้างมากแค่ไหนนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับหลังจากที่เรามีงานจัดงานอีกหนึ่งงานสำคัญนะครับเรียกว่าเป็นการประชุมระดับชาติเรื่องของสุขภาวะทางเพศครั้งที่1มานะครับก็มีการพูดคุยแล้วก็เป็นการริเริ่มนะฮะในการพยายามที่จะเปิดกว้างสังคมไทยให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับแล้วก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่าหลากหลายแง่มุมที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันมาต่างๆนานาเนี่ยขณะเดียวกันปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นก็ยังเป็นปัญหาสำคัญที่ยังอยู่แล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมมีแขกผู้มีเกียรติ2ท่านนะครับในรายการที่จะมาพูดคุยกันนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับซึ่งก็ถือว่าจัดงานนี้ขึ้นมาก็จะมาดูแง่มุมและก็ผลตอบรับจากงานนี้ด้วยนะครับทันตแพทย์กฤษดา เรืองอารีรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับจะพูดคุยในแง่ของการพยายามที่จะ หาทางออกให้กับสังคมไทยนะครับด้วยการพยายามที่จะยุติการตั้งครรภ์อย่างถูกกฎหมายอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับทุกฝ่ายนะครับคุณสุพีชา เบาทิพย์นะครับนักกิจกรรมเพื่อการเข้าถึงการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยกลุ่มทำทางครับสวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันนะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันสังคมไทยด้วยวัฒนธรรมนะฮะด้วย ความเชื่อหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชาติตะวันตกแต่ขณะเดียวกันก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์เรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมโดยเฉพาะการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับขออนุญาตเริ่มต้นนะฮะที่คุณหมอกฤษดาก่อนนะครับในฐานะที่งานนี้เนี่ยผ่านไปแล้วครั้งที่1ผลตอบรับงานนี้เป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเป็นการจัดประชุมครั้งแรกของประเทศไทยนะครับตอนแรกเราตั้งเป้าว่าจะมีคนมาเข้าร่วมสักประมาณ
ครับ
2,500 คน ปรากฏว่ามีคนสนใจจำนวนมากนะครับรวมแล้วก็ประมาณ
ครับ
3,000 กว่าคน
ฮะ
ที่เข้ามาร่วมงานนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ในการประชุมเนี่ยก็มีการประชุมด้านวิชาการ และมีผู้เชี่ยวชาญทั้งจากในและต่างประเทศเข้ามาแลกเปลี่ยนกันจำนวนมากครับ
ครับถือว่า
ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ
ประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วก็คาดว่าจะมีครั้งต่อไป
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้มาดูสถานการณ์ของสังคมไทยกันบ้างครับคุณหมอครับ ขออนุญาตไปที่ตัวเลขก่อนนะฮะเรามีตัวเลขให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยกับสถานการณ์เรื่องของการตั้งครรภ์เป็นอย่างไรนะครับโดยถ้าไปดูในส่วนของข้อมูลนะฮะค่อนข้างน่าตกใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าในทุก4นาทีนะครับ มีวัยรุ่น1คนเนี่ยคลอดลูกนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับในทางตัวเลขนะฮะ นี่นะครับทุก4นาทีวัยรุ่น1คนคลอดลูกแต่ถ้าทุก2ชั่วโมงเขาบอกว่ามีเด็ก1คน คลอดลูกเช่นเดียวกันและจำนวนเด็กหญิงอายุ 10-14 ปีเนี่ยเพิ่มขึ้น3เท่าในรอบ10 ปีอย่างตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเท่าตัวหนึ่งเลยตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปี 2555 นะครับ ขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูเรื่องของการคลอดซ้ำนะฮะวัยรุ่นไทยกับการคลอดซ้ำเขาบอกว่าทุก1ชั่วโมงมีวัยรุ่นคลอดซ้ำ1คนก็คืออายุ 15-19 ปีและทุก2วันถ้าไปดูอายุ 10-14 ปีก็มีเด็กคลอดซ้ำ1คนนะครับ อันนี้ประเด็นนี้เดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ถ้าเด็กและวัยรุ่น 15,000 คนต่อปีคลอดลูกซ้ำในจำนวนนี้เนี่ย880 คนคลอดลูกซ้ำเป็นท้องที่3ด้วยนะฮะไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่2แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ขณะที่แม่วัยรุ่นทุก9คนครับเขาบอกว่าคลอดซ้ำ1คนด้วยกัน จากข้อมูลนี้มาจากรายงานแม่วัยใสนะครับความท้าทายการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับโดยกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติและก็สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติปี 2556 ดูตัวเลขแล้วต้องกลับมาถามคุณหมอนิดนึงครับว่าน่าตกใจมากๆเลยนะฮะปัจจุบันอยากให้คุณหมอช่วยสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
ของวัยรุ่นไทยในการตั้งครรภ์เนี่ยน่าเป็นห่วงแค่ไหนครับ
ผมลองเทียบอย่างนี้นะครับเวลาที่เราจะดูว่าวัยรุ่นเนี่ยตั้งครรภ์มากไม่มากเนี่ยเขาก็จะเทียบเป็นว่าจำนวนวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์
อืม
ต่อวัยรุ่น 1,000 คน
ครับ
นะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็คือต่ำกว่า 19 ปีลงไปคราวนี้ถ้าเป็นแถบในยุโรปนะครับ
ครับ
ถ้า1,000 คนเนี่ยก็จะตั้งครรภ์กันประมาณสัก10 คน
อืม
นะครับหรือบางประเทศเยอะหน่อยเต็มที่ก็จะสัก20 นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างประเทศเกาหลีเนี่ย1,000 คนเนี่ยจะตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสัก3 คนถ้าญี่ปุ่นก็5 คน
อืม
น้อยกว่านะฮะแต่ประเทศไทยเนี่ย53
ครับ
คน
โอ้โฮ
เรามากกว่าญี่ปุ่นประมาณ10 เท่า
ครับ
ครับก็เป็นสถานการณ์ที่บอกว่าในช่วง 5-6 ปีเนี่ยตัวเลขของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของเราสูงขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีข้อน่าสังเกตนิดหนึ่งก็คือว่าตัวเลขนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราเก็บจากตัวเลขของการเกิดของเด็ก
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีการยุติการตั้งครรภ์ไปจริงๆเท่าไหร่
อืม
ก็เราคาดการณ์นะครับว่าน่าจะอีกสักประมาณเท่าหนึ่ง
ครับ
ครับก็จริงๆแล้วถ้า1,000 คนเนี่ยก็น่าจะตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสักประมาณ100 คนสัก 10% ในเวลานี้นะครับคาดการณ์ครับ
อืม ครับจากตัวเลขของคุณหมอที่บอกนะครับไปถามคุณสุพิชาครับจากตัวเลขอันนี้เนี่ย จากที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้น่าจะเป็นความจริงไหมครับ
น่าจะใช่ค่ะ น่าจะใช่ เพราะว่าที่เรา เปิดเว็บไซต์นะคะทำทาง .wordpress.com เนี่ยก็มีคนเข้ามาดูข้อมูลเนี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นเนาะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีคนโทรศัพท์เข้ามาขอคำปรึกษาเนี่ย วันเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือหลายร้อยคนรวมๆแล้ว
ครับ
เยอะค่ะ
คือทางฝั่งคุณสุพิชาเองเนี่ยก็ถือว่ามีการให้คำปรึกษาเป็นหลักคือเป็นงานหลักถูกไหมครับคือถ้า
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราเป็นกลุ่มอาสาสมัคร
ครับ
นะคะค่ะ
คือที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับมีกลุ่มไหน วัยรุ่นอายุเท่าไรที่เข้ามาปรึกษาและปรึกษาเรื่องอะไรบ้างครับคือสาเหตุที่เขาโทรเข้ามานี่คืออะไรครับ
พูดถึงว่าน้องที่ จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์นะคะเมื่อกี้คุยกันนอกรอบคุณหมอบอกว่าก็เป็นน้องที่ธรรมดานี่แหละ
ครับ อืม
ใช่คือไม่อยากจะให้มองว่าเป็นน้องผู้หญิงที่ใจแตกหรืออะไรแบบนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปประณามเขาอย่างนั้นนะคะการที่ผู้หญิงท้องขึ้นมาได้เนี่ยอายุน้อยๆท้องได้เนี่ยสาเหตุมันมีอย่างเดียวเลยก็คือว่าเขาเข้าใจน้อยเกินไปเรื่องการคุมกำเนิด
ครับ ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ถามว่า
คือเป็นสาเหตุใหญ่เลย
สาเหตุใหญ่มากเลยแล้วถามว่าสังคมไทยตอนนี้เนี่ยเราให้ข้อมูลเรื่องนี้เด็กมากพอหรือยัง
ครับ อืม
คือเราพยายามบอกว่าอย่าไปมีเพศสัมพันธ์โอเคคุณพูดได้แล้วก็น้องบางคนก็เลือกทางนั้นซึ่งก็ดีนะคะแต่น้องบางคนที่ไม่เลือกทางนั้น
ครับ อา ครับ
แล้วเขาจะทำอย่างไร
อา
สังคมไทยช่วยเขาแค่ไหนที่จะป้องกัน
แสดงว่าคนที่โทรเข้ามาเนี่ยคือโทรเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาไม่มีทางออกแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เขาถึงจุดที่ตรวจแล้วทราบว่าท้อง
อา
แล้วพอทราบว่าท้องแล้วเนี่ยก็เจอทุกเรื่องอะค่ะ
ครับ
แฟนหนีไป
อืม
ไม่กล้าบอกที่บ้าน
ครับ
หนูกลัวหนูไม่ได้เรียนต่อ
ครับ
อะไรเหล่านี้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคนที่โทรมานี่ไม่ใช่วัยรุ่นเท่านั้นนะคะมี
อืม
เป็นคุณแม่แล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว20-30นี่ก็มีค่ะ
ก็มี ก็มี
ก็จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ก็
คือส่วนใหญ่ที่เขาโทรเข้ามาเนี่ยถามคุณสุพิชานิดหนึ่งว่าเขาโทรมาถามว่าเขาจะทำแท้งที่ไหนอย่างไรดีหรือเขาโทรมาถามว่าเขาควรจะทำดีไหมส่วนใหญ่เป็นยังไงครับ
เขาจะ รู้สึกว่าเขาต้องการคำตอบว่าจะไปที่ไหนดีนะคะอันที่หนึ่งเขาตั้งใจจะถามเราอย่างนั้นก่อน
ครับ อืม
แต่เมื่อคุยไปเนี่ยบางคนเนี่ยมีกำลังยังคิดอยู่ บางทีเพิ่งทราบเมื่อเช้าตอนนี้ยังร้องไห้อยู่เลย
อ๋อ
นะคะเราก็ฟังก่อนแล้วก็ทุกคนเนี่ยเราก็จะบอกว่า
ครับ
ขอให้กลับไปคิดก่อน กลับไปคิดให้ดีๆคือเราให้ข้อมูลได้การยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยทำได้ไหมในประเทศไทยทำได้
ครับ อืม
นะคะแต่คุณกลับไปคิดก่อนให้ดี อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าชัดเจนแล้วเนี่ย สามารถให้ข้อมูลได้ ค่ะ
คือเราให้ข้อมูลค่อนข้างที่จะรอบด้านไม่ว่าจะเรื่องของความเสี่ยงอันตรายเราแนะนำเขายังไงครับว่า การยุติการตั้งครรภ์เนี่ยมันมีความเสี่ยงความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
การยุติการตั้งครรภ์ถ้าเกิดว่าทำโดยแพทย์
ครับ
นะคะ มันจริงๆแล้วมันมี2วิธีมันมีการใช้เครื่องมือนะคะและมีการใช้ยานะคะถ้าเกิดว่าใช้เครื่องมือเนี่ยผู้ที่ให้
อืม
ยาผู้ที่ให้ทำให้บริการเนี่ย เป็นแพทย์เนาะเป็นหมอสู
ครับ
นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ครบและสะอาด นะคะแล้วก็ทำตามถูกต้องตามมันมีคลินิกที่ให้บริการตามกฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันมีความปลอดภัยเยอะ
ครับ ครับ อืม
นะคะดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทราบเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เขาอายุครรภ์ถึงณจุดไหน
ครับ
นะคะสถานบริการที่เขาสามารถที่จะไปเข้ารับบริการได้อย่างปลอดภัยคือที่ไหน
ครับ
ค่ะ
คือถ้าดูอายุครรภ์สักนิดหนึ่งนะครับอายุครรภ์จริงๆเนี่ยถ้า ปลอดภัยต่อการยุติการตั้งครรภ์นี่ไม่ควรจะเกินเท่าไรครับ
ถ้าเป็นการใช้ยาก็ภายใน9สัปดาห์เนี่ยมี องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีงานวิจัยนะคะแล้วก็บอกว่าภายใน9สัปดาห์เนี่ย
ครับ
มีความปลอดภัยที่ 98% แปลว่าผู้หญิง100คนที่ใช้ยาเนี่ย98คนเนี่ยจะแท้งอย่างสมบูรณ์ที่บ้านโดยไม่ต้องไปหาหมอเลย
ครับ อืม ครับ
นะคะอีก 2% ที่เหลือเนี่ยบางส่วนเนี่ยจะเป็นการท้องต่อคือยาไม่ได้ผล นะคะถึงแม้ว่าจะได้ยาตามสูตรก็ตามเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดอาการแทรกซ้อน
อืม ครับ
นะคะอาการแทรกซ้อนก็มีอะไรบ้างว่าไปเหล่านี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะเล่าให้น้องฟัง
ครับ
เพื่อให้น้องเขาเข้าใจว่าเขากำลังจะทำอะไร
ครับ
และจะกำลังจะเผชิญความเสี่ยงตรงไหน
อืม อันนี้คือความเสี่ยงหรือว่าความปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากการยุติการตั้งครรภ์แบบถูกวิธีแต่ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายถูกวิธีค่ะ
ครับ
ค่ะก็ยังมีความเสี่ยง
ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ไม่ใช่ไม่อยู่แต่น้อยลง
แต่ว่าน้อยนะ แต่ว่าน้อยค่ะอย่างเช่นใน9สัปดาห์เนี่ยมีแค่
ครับ ครับ
2% แต่ถ้าคุณได้ยาไม่ถูกต้องหรือคุณไปในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย
อืม
อัตราความเสี่ยงมันย่อมขึ้นสูงมาก
อ่
ค่ะ
คำว่าสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยอันนี้ที่นี้หมายถึงว่าที่ผิดกฎหมายถูกไหมฮะ
จริงๆแล้วคำว่าถูกกฎหมายกับ คือคำว่าถูกกฎหมายกับคำว่าปลอดภัยเนี่ยจริงๆแล้วแยกออกจากกัน
อ่า
นะคะ
ครับ
ปลอดภัยแปลว่ามันสามารถ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยอย่างเช่นหมอเป็นคนให้บริการนะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับอ่า
อย่างเงี้ยมีอุปกรณ์ที่ถูกต้องที่ใช้ได้ค่ะ
อืม คือปลอดภัยกับไม่ปลอดภัยก็เรื่องหนึ่งถูกกฎหมายกับไม่ถูกกฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือปลอดภัย ใช่เพราะว่าตอนนี้กฎหมายไม่อนุญาตให้คุณทำ
อ่า
ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยผู้หญิงก็ต้องวิ่งไปหา
ครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหมคะแล้วบ่อยๆเนี่ยเราก็จะไปเจอสิ่งที่ไม่ปลอดภัย
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้สังคมสงสัยอยู่ครับหมอกฤษดาฮะคือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตกลงแล้วเรามี ช่องทางในการทำแท้งหรือว่ายุติการตั้งครรภ์เนี่ยอย่างถูกกฎหมายแล้วหรือยังหรือว่าตกลงแล้วเรายังไม่มีครับ
ครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกงี้ฮะเรามีเป็นข้อกำหนดของทางแพทยสภานะครับ
ครับ
ว่าสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้
อืม
ถ้าครรภ์เนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพของเขาสุขภาพกายเช่นครรภ์เป็นพิษหรืออะไรเงี้ยได้
ครับ
อันที่สองนี่คือกระทบต่อสุขภาพจิตเขา แต่ว่า
สุขภาพกายสุขภาพจิต
ใช่ฮะแต่ว่ากายนี่ชัดเจนถ้าเกิดมีปัญหานี่คุณหมอเขาจัดการเลยแต่สุขภาพจิตเนี่ยมันก็จะมีประเด็นทั้งเรื่องจิตและก็สังคม
อืม ครับ
เยอะด้วยเลยว่า
อืม
เช่นตัวอย่างเนี่ยถ้าเด็กคนนี้นะมีครรภ์ต่อไปเขาอาจจะส่งผลกระทบ ชีวิตเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาไปฆ่าตัวตายเขาเครียดมากเขาอะไรเงี้ยเขารับไม่ได้
ฮะ ครับ
ก็ต้องมีการพิจารณาซึ่งก็ต้องใช้แพทย์อย่างน้อย2คน2ท่านในการที่จะให้ความเห็นถึงจะทำได้นะครับส่วนอันที่3เนี่ยถ้าเกิดถูกข่มขืนเนี่ยทำได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือหลักในทางกฎหมายก่อน
คือสามข้อหลักๆทาง
ใช่ครับ
กายใจแล้วก็ถูกข่มขืน
ใช่ใช่ครับแต่ว่าสามข้อหลักเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังแบบว่ามีข้อกำหนดนะครับแต่ก็มันก็มีกระบวนการในการพิจารณาร่วมกัน
ฮะ อืมครับ
ที่มีเหตุมีผล
ฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเด็กเขา ถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีกระบวนการแบบนี้เข้าไปปุ๊บทำเลยเนี่ยก็
ทุกคนก็ทำหมด
อันนี้ก็จะผิดกฎหมายแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้กระบวนการก็กลายเป็นความซับซ้อนอีกทางหนึ่งที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ครับ ครับ
เราจะใช้ดุลพินิจอย่างไรที่จะมองว่าเป็นกรณีเข้าข้อ2ถูกไหมฮะเข้าข้อ2 เนี่ย
ครับ ครับ
จะขัดแย้งค่อนข้างมากที่สุดว่า
ครับ
เด็กทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละฮะว่าคนที่เดินมาอยาก
ครับ ครับ
จะยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็คือเขาอยากทำจริงๆแล้วเขาก็จะ
ครับ ครับ ครับ
สามารถมีเหตุผลของเขาแหละแตกต่างกันไปเรื่องของครอบครัวเรื่องความไม่พร้อมเรื่องของ
ครับ ครับครับ
การเรียนต่างๆตรงนี้มันกระบวนการมันมีความละเอียดอ่อนยังไงครับ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เถียงกันทั่วโลก
ครับ
<laughs> ตามวัฒนธรรมและความเชื่อนะครับ
อืม
ประเทศที่ ที่เขาไม่เคร่งครัดทางศาสนานัก
ครับ
เขาก็อาจจะปล่อยให้มีกระบวนการและจัดการได้เต็มที่เลยแต่ในประเทศที่อย่างในประเทศไทยเนี่ยเราก็อาจจะซีเรียสเรื่องนี้เยอะ
อืม ครับ
ในประเทศอังกฤษที่เราเจอมาก็ซีเรียสเรื่องนี้ครับเขาเป็น
ก็คล้ายๆกันเหรอ
ศาสนาเขาเป็นคริสต์แบบคาทอลิกซึ่งเขาเคร่งมาก
อนุรักษ์นิดหนึ่ง
ใช่เขาเป็นอนุรักษ์นิยมเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเคร่งมากคราวนี้ถามว่าแล้วเราแนะนำยังไงเราแนะนำอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในต้องมีกระบวนการแก้ปัญหาก่อน
ครับ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บพอถึงเวลาแล้วไปว่ากันเลยไม่ถูกกฎหมายหมดอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม ฮะ
แต่คราวนี้มันต้องมีกระบวนการในการที่จะกลั่นกรองเรื่องว่าเหตุผล แล้วก็ทำให้มันปลอดภัย
ครับ
นะครับถ้ามันมีการตัดสินใจร่วมของหลายๆฝ่ายเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะรอบคอบ
แต่ว่าถ้าดูตัวเลขของอังกฤษ เชื่อว่าเขาต่ำกว่าของเราทางการตั้งครรภ์ไม่พร้อม
เดิมเนี่ยเมื่อ12ปีที่แล้วเนี่ยอังกฤษสูงมากสูงที่สุดในยุโรป
ครับ
แต่ในช่วง12ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาลดลงไปครึ่งหนึ่ง
เขาใช้วิธีการไงครับ
เขาทำแบบครบวงจรเลยครับตั้งแต่เรื่องให้ความรู้มีหน่วยของการ
ครับ
แก้ปัญหาต่างๆครบวงจรเลยนะแต่ว่า professor อิงแกรมที่มางานเนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกเราไว้2เรื่องที่สำคัญที่สุดเลย
อืม
แล้วเป็นความเชื่อที่ผิดของประเทศไทยเขาบอกเลยนะอันที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ
สอนให้เด็กรู้เรื่องเพศศึกษา ต้องสอนมากๆของเราเนี่ยจะมาบอกว่าสอนเยอะเหมือนชี้โพงให้กระรอก
อืม
อังกฤษเขาบอกเลยครับว่า research ออกมาชัดเจนนะครับ
ครับ
ยิ่งสอนเยอะเนี่ยอัตราการมีเพศสัมพันธ์น้อยลง อัตราการมีเพศสัมพันธ์นะไม่ใช่
อืม อันนี้ผลวิจัยชัดเจน
ผลวิจัยชัดเจนครับคืออันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ละต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าเด็กวัยรุ่นเขาเนี่ย
ครับ
ยิ่งเราปิดเขา
ครับ
เป็นวัยของการอยากรู้อยากลองอ่ะ
ยิ่งอยากรู้เลย
เขาก็ไปค้นทางอินเทอร์เน็ตเขายิ่งไปกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเขาเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าเขารู้ละเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกตินี่
อืม ครับ อืม
เป็นวัยของฉันน่ะฉันจัดการอารมณ์เป็นฉันดูแลเป็นแล้วก็การสอนเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องไม่ใช่สอนแค่ว่าเหมือนที่บ้านเราสอนนะเพศสัมพันธ์มีประจำเดือนมีอะไรแค่นี้ไม่ใช่มันต้องพูดถึงอารมณ์พูดถึงทักษะการจัดการ
ฮะ ครับ
นะครับว่าผู้ชายเขาบอกว่าไม่รักเราแล้วจะขอมีเพศสัมพันธ์เนี่ยทำได้ไหมอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องเพศสัมพันธ์ที่สำคัญมากเรื่องที่สองเนี่ยคือการที่ให้วัยรุ่นเนี่ยได้เข้าถึงการควบคุม
ฮะ ครับ อากัน
การตั้งเรียกว่าคุมการคุมกำเนิด ซึ่งบ้านเราก็ยังเป็นปัญหาอย่างหนักมากซึ่งวัยรุ่นเราเข้าไม่ถึงครับ
ครับ ครับนี่นะฮะภาพรวมในช่วงแรกนะครับเราเห็นไปแล้วนะครับว่าสถานการณ์ในเมืองไทยนะฮะเทียบกับต่างประเทศเองตอนนี้ก็ยังคงต้องพัฒนากันอย่างเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะสร้างความรู้สร้างความเข้าใจเรื่องของเพศศึกษานะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะเราจะมาพูดคุยนะฮะเรื่องของทางออกกันบ้างนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ในปัจจุบันได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับลับคมข่าวครับ